อาจารย์มุสตาฟา ความกระจ่างเรื่องนี้นะครับ
เดี๋ยวพูดเรื่องซีนานิดหนึ่งนะครับ ทำซีนาเนี่ยมันอร่อยเพลินดีนะ แต่มีบาปใหญ่ๆอยู่3อย่างนะ หนึ่ง ใบหน้าของคนทำซีนาในรัศมีจะไม่มี นอกจากเมคอัพเต็มที่ ประการที่สอง ริสกีปัจจัยยังชีพนะครับ เหนื่อยเท่าไหร่ก็ตามริสกีไม่ค่อยเพิ่ม ประการที่สามสุรอาตุลฟานา สุรอาแปลว่าร่างกายของเขาบางส่วนนะครับ จะหมดอายุก่อนหมดอายุ คือหมดสภาพพิการก่อนหมดอายุ ผมรู้จักกับคนหลายคนที่ชอบเที่ยวนะครับพี่น้องวันนี้ถูกตัดขาก็มีตัดมือก็มีสารพัด เพราะฉะนั้นคนที่ทำซินาควรเลิกนะครับแล้วเตาบ้าตัวซะนะครับ ทีนี้ส่วน ลูกนะครับลูกใครก็ตาม ที่ ท้องออกมาไม่มีพ่อนี่นะครับ หรือพ่อมันอาจจะรับอะไรก็ตามแต่ว่าไม่ได้ผ่านการแต่งงานที่ถูกต้องนี่นะครับ ไม่ได้ผ่านการแต่งงานที่ถูกต้องนะครับ จะรับว่าลูกก็ไม่ได้เพราะอิสลามไม่ยอมรับ นะครับแล้วก็เวลาลูกไปแล้วลูกโตไปแล้วจะเอามรดกจะขอมรดกจากผู้ชายคนนี้ ขอไม่ได้เพราะอัลลอฮ์ไม่รับรอง นอกจากผู้ชายเขาจะให้เองให้ด้วยความเสน่หาก็ให้ไป แล้วก็ลูกคนนี้นะสามารถที่จะแต่งกับพ่อตัวเองได้ด้วยเพราะอิสลามไม่ได้บังคับแล้วเนี่ยเพราะอิสระไปแล้วใช่ไหม นี่คือการนะเป็นการประนามพ่อตัวเอง นะครับเป็นการประนามคนที่ทำซินานะครับที่ไม่นึกถึงคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนพ่อเนี่ย จะต้องไม่แต่งกับลูกแน่นอนถึงว่าเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่านี่มันลูกของเราใช่ไหมแต่เราเนี่ยอยู่ด้วยกันก่อนกับภรรยาโดยไม่ได้แต่งงานใช่ไหมแต่ถ้าจะนิกากันซ้อไหมซ้อด้วย ในอิสลามบอกว่าไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโทษของคนที่ทำซินานะครับแล้วก็มีลูกกับผู้หญิงคนนี้ก่อนการแต่งงานคือความหายนะจะเกิดขึ้นกับตัวเองมันเป็นปมจนกว่าจะถึงวันกิยามะฮ์นะ ขนาดตายแล้วก็ยังไม่หมดทุกข์นะนอกจากจะต้องเตาบะห์ตนลุกโทษตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะก่อนนะครับ
ครับ มันมีปัญหาต่อเนื่องในคำถามที่3เนี่ยที่อาจารย์บอกมาเนี่ยนะครับคำถามต่อเนื่องจากข้อ1กับข้อ2หากรู้ว่ามีความผิดร้ายแรงและตั้งครรภ์มาแล้วจะสามารถทำแท้งได้หรือไม่ และแบบไหนถึงจะผลเสียน้อยที่สุด นะเห็นไหมครับว่ามันเริ่มต้นจากนิดเดียวเหมือนกับเราติดกระดุมผิดเม็ดอ่ะ ไปแก้ที่ปลายเหตุจะไปทำแท้งจะไปทำอะไรถ้าใช้วิธีอาจารย์บรรจงตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ ไม่มีเกิดซินาและทุกอย่างก็ไม่เกิดทั้งหมดนะแต่เมื่อเราปล่อยให้ความผิดฐานที่หนึ่งเกิดขึ้น เป็นผลโยงใยให้เรื่องที่สองเรื่องที่สามเรื่องที่สี่เรื่องที่ห้าเกิดขึ้นแล้วพอไปถึงตรงนั้นแหละแก้ไขกันยากมากเพราะฉะนั้นง่ายที่สุด นะครับถ้า เรามีความพร้อมนะครับแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการในการได้ศาสนาก็สนับสนุนอยู่แล้วก็ให้แต่งงานกันให้ถูกต้องมิใช่ว่าประพฤติตนไม่ต่างอะไรกับ สัตว์ชนิดอื่นเพราะมนุษย์มีปัญญาแล้วก็มีกรอบมีระเบียบในการดำเนินชีวิตครับ
ครับก็มีคำถามต่อไปนะครับว่ามุสลิมที่ตกศาสนาไปแล้วสามารถที่จะกลับมานับถืออิสลามเหมือนเดิมได้อีกหรือไม่อย่างไรนะครับ เรื่องนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เป็นผู้ที่ทรงให้อภัยนะครับและพระองค์ทรงเปิดประตูการให้อภัยไว้เสมอดังนั้นนะครับถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าตัวเราเองทำผิดถึงขั้นตกศาสนาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังสามารถที่จะหันกลับมาขออภัยโทษต่อพระองค์และเข้ามานับถือ ศาสนาอิสลามต่อไปได้นะครับขั้นตอนของการ ขออภัยโทษที่เรียกว่าเตาบะห์ในภาษาอาหรับเนี่ยนะครับก็ มีขั้นตอน 3-4 ขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะครับนั่นก็คือว่าสำนึกผิด ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไป ถัดมาก็คือเมื่อสำนึกผิดแล้วก็ต้องเสียใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไป อันที่3นะครับก็คือขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็สัญญากับพระองค์ว่า เราจะไม่กลับไปทำความผิดเช่นนั้นอีก ขั้นตอนที่4ก็คือถ้าหากว่าตกศาสนา ก็ขอให้กล่าวคำปฏิญาณตนเข้ารับอิสลาม นะครับปฏิญาณตนกล่าวคำปฏิญาณตนว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ นะครับแล้วเราก็เริ่มต้นชีวิตมุสลิมใหม่ มีกรณีหนึ่งเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ มีนักศึกษาผู้หญิงมาเข้ารับการอบรมเป็นผู้ที่หันมาเข้ารับอิสลามนะครับและได้แต่งงานไปแล้ว แล้วก็เพิ่งจะมาเรียน เมื่อได้เรียนไปเกี่ยวกับเรื่องความหมายความสำคัญของคำปฏิญาณตนเนี่ยออกมานอกห้อง นะครับมาพบผมน้ำตาซึมน้ำตาเอ่อขึ้นมาเลย บอกหนูไม่คิดเลยว่า หลักการอิสลามจะละเอียดอ่อนอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่าหนูเนี่ยได้ทำผิดมหันต์ไปคือหนูได้ตกศาสนา ขณะที่พูดเนี่ยเขาน้ำตาไหล นะครับผมก็บอกว่าอ้าวไม่เป็นไรถ้าหนูยังไม่รู้นะครับอัลเลาะห์ยังไม่เอาโทษยังให้โอกาส คนที่ไม่รู้อัลลอฮ์ยังไม่เอาโทษ คนที่ถูกบังคับ คนที่หลงลืมนะครับอัลลอฮ์ไม่เอาโทษ ก็ต้องให้กำลังใจกัน นะครับไม่ซ้ำเติมกัน แล้วก็ ในเมื่อเขาน้ำตาไหลออกมาแล้วเนี่ยก็หมายความว่าเขา สำนึกผิดและเสียใจในสิ่งที่ทำผิดมันมาครึ่งทางของเตาบาละ ผมก็บอกให้เขาทำตามขั้นตอนนะครับก็คือขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์แล้วก็กล่าวคำปฏิญาณตนซะ แล้วผมก็ถามต่อไปว่าที่ตกศาสนาเนี่ย มันเกินการมีประจำเดือน3 ครั้งไปแล้วหรือยัง เขาก็ยืนยันว่ามันเกินมาแล้วเพราะถ้าหากว่ามันยังไม่เกิน นะครับการมีประจำเดือน3 ครั้งหรือที่เรียกว่าอิดดาเนี่ย เมื่อกล่าวคำปฏิญาณตนเข้ารับอิสลามนะครับสำนึกผิดตาบาแล้วก็สามารถที่จะกลับไปอยู่กับสามีได้ แต่นี่เกินมาแล้ว นะครับ ก็ต้องทำพิธีแต่งงานใหม่ผมก็หาทางออกให้โดยให้ไปบอกกับสามีที่เป็นมุสลิมเดิมเนี่ยนะครับให้มาที่สถานที่แห่งนี้คือที่มูลที่สันติชน แล้วก็จะได้ทำพิธีนิกาห์เพื่อที่จะได้อยู่กันต่อไปอย่างถูกต้อง นะครับหลังจากนั้นอีก1 อาทิตย์ ผู้หญิงก็มาเรียนตามปกติ แต่ว่าผู้ชายมุสลิมเดิมเนี่ยไม่ได้มานะครับผมก็ถามผู้หญิงว่าทำไมไม่พาบังมาล่ะ บังก็บอกว่าผู้หญิงเขาตอบนะครับบังเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เนี่ยนะครับคือไอ้บังของเรา ไอ้บังของเรามันเป็นอย่างนี้ซะเองนะครับมันก็น่าเสียดายนะครับก็คือเราหาทางออกให้แล้ว แต่ว่าผู้ชายที่เป็นมุสลิมเดิมเนี่ยนะครับ ไม่ได้ตอบสนอง สิ่งที่เราได้แนะนำไป นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่มีแฟนมุสลิม ก็ควรที่จะพามาเรียนด้วยเพื่อที่ได้เข้าใจด้วยกันทั้งสอง ฝ่าย เพราะที่นี่นะครับ คนที่มาเข้ารับอบรมส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นผู้หญิง แล้วก็ บังเนี่ยมาส่งแล้วบังก็ไป แล้วบ่ายก็มารับบังก็ไม่ขึ้นมาเรียน พอบังคิดว่าบังเกิดมาเป็นมุสลิมมาพ่อแม่เป็นมุสลิมบังก็เป็นมุสลิมแล้ว บางคู่เนี่ยนะครับได้รับความรู้ไปกลับไปบ้านไปพูดคุยกับบังบังไม่ได้เรียนนะเกิดทะเลาะกันขึ้นมาอีก เพราะนั้นถ้าหากว่าเป็นไปได้นะครับก็ควรที่จะมาเรียนด้วยกันทั้งคู่เพื่อทำความเข้าใจ นะครับคนที่เป็นมุสลิมเพราะมีพ่อแม่เป็นมุสลิมเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้มากมายมากไปกว่าคนที่เข้ามาเข้ารับอิสลามและเข้าเรียนอย่างจริงจัง นะครับ อาจารย์ครับมี คำถามถามขึ้นมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายในการเข้าละหมาดเขาถามว่าทำไมผู้ชายที่เข้าทำการละหมาดนั้นห้ามไม่ให้ใส่ของมีค่าบางอย่างที่ ไม่ควรนะครับมีอะไรบ้างช่วยแนะนำ นะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งเกี่ยวข้องกันก็คือผู้ชายสวมเสื้อผ้ามีลวดลายคนหรือสัตว์นะครับ ใน พื้นสีดำไม่ชัดเจนจนน่าเกลียดเนี่ยจะใส่ไปมัสยิดได้หรือไม่นะครับก็คือว่า มีรูปคนนะครับเสื้อที่สวมใส่ของมุสลิมะมีข้อจำกัดว่าจะต้องใช้เฉพาะเสื้อที่เป็นแขนยาวเท่านั้นหรือไม่แล้วเสื้อที่ ยาวคลุมข้อศอกแต่ไม่ถึงข้อมือเนี่ยจะใส่ได้หรือไม่ โอเคครับแล้วก็อีกอันหนึ่งแหมเรื่องนี้นี่เป็น ปัญหาที่ คน มองเห็นอนาคตในวันข้างหน้าถามว่าเมื่อเข้าสู่โลกอาคิเราะห์แล้ว สมมุติว่าได้เข้าสวรรค์อันนี้สมมุตินะฮะ สมมุติว่าได้เข้าสวรรค์แล้ว สามีที่มีภรรยามากกว่าหนึ่งคน จะได้อยู่กับภรรยาเหล่านั้นทั้งหมดเลยหรือเปล่าโอ้โห นะครับอันนี้เนี่ยผมว่าเป็นอิทธิพลที่มาจากละครเรื่องสงครามนางฟ้า อาจารย์ครับช่วยเฉลยไขด้วย
โอ้มีหลายข้อเลยนะเอาผู้ชายสวมเสื้อผ้ามีลวดลาย
เรื่องเสื้อผ้า
คนหรือสัตว์ในนั้น ไม่ชัดเจน อะไรจนถึงน่าเกลียดจะใส่ไปมัสยิดได้หรือไม่ ไม่สมควรนะครับไม่อนุญาตให้ นะครับมีรูปสัตว์มีรูปคนนะครับไม่ให้ใส่ไปมัสยิด แล้วก็ไม่ให้ไปยืนนมาซด้วย เพราะว่าอัลลอฮ์นี่นะครับนบีเนี่ยตำหนินะครับตำหนิลูกสาวบ้านนบีเอง ลูกสาวนบีเองนะครับ ผ้าม่านนะครับที่อยู่หน้าบ้านลูกสาวท่านนะมีรูปสัตว์อยู่นบี จะเข้าไปนบียังไม่เข้าเลยนบีก็เดินเลยไปเลยแล้วก็ลูกสาวนบีก็ออกมาตามพ่อพ่อพ่อทำไมไม่เข้าบ้านล่ะนบีก็บอกว่าบ้านหนูนี่มีของฮารามนบีจะไม่เข้าบ้านที่มีของฮารามก็คือมีรูปสัตว์แปะอยู่นั่นเอาออกซะ ก็ตรงนี้เป็นการชัดเจนว่า ไม่มุสลิมไม่อนุญาตให้ใส่เสื้อนะครับที่มีรูปสัตว์หรือรูปคน ยิ่งไปยืนอยู่ซอฟหน้าด้วย แล้วเราอยู่ซอฟหลังนี่มึนเลยบางทีอะไรกันแน่ เห็นสัตว์อยู่ข้างหลังเราอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเรามาเราไม่กุชัวเลยนะ ฉะนั้นอย่ากรุณาใส่เสื้อผ้าที่มีรูปสัตว์และรูปคนนะครับไปมัสยิดนะครับ คำถามที่สองถามว่าทำไมผู้ชายที่จะเข้าทำการละหมาดนั้นห้ามไม่ให้ใส่ของที่มีค่าบางอย่าง ที่มิควรมีอะไรบ้าง ของมีค่าอะไรบ้างล่ะฮะปืนหรือเปล่าถ้าปืนห้ามพกเข้ามัสยิด บุหรี่ห้ามพกไปมัสยิดเพราะเป็นอันตรายนะครับเพราะเป็น อะไรนะเป็น ค่าแบบอะไรนะแบบ
ขนส่ง
ผ่อนส่งผ้าแบบผ่อนส่งไม่ควรพาบุหรี่ไปมัสยิดไม่ควรพาอาวุธไปมัสยิดไม่ควรพามีดดาบไปมัสยิด ผมเคยไปนมาซแห่งหนึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อที่ไหนเขาเอาปืนแขวนที่หน้าต่างผมนมาซไปก็เสียวน่าดูเลยเนี่ย ถ้าเกิดอิหม่ามอ่านคุตบะห์ไม่ดีถูกยิงแน่วันนั้น ฉะนั้นเอาไว้ที่บ้านนะอย่าพาไปมัสยิดนะครับของมีค่านะก็ใส่ได้ก็ปิดให้มิดชิดซะ
ถ้าทองคำผู้ชาย
แหวนเพชรแหวนเนี่ยแหวนทองเนี่ยผู้ชายไม่ให้ใส่ สำหรับมุสลิมะมุสลิมีนใส่ไม่ได้มุสลิมะใส่ได้นะครับ
ผ้าไหม
ทีนี้ทองสร้อยคอก็ห้ามใส่กำไลทองก็ห้ามใส่ผู้ชายนะครับใส่ไม่ได้แล้วก็ผ้าไหม ใส่ผ้าไหมไปมัสยิดวันศุกร์ดีใจน่าดูเลยที่ไหนได้อัลลอฮ์ว่าฉันไม่รับนมาซนะ ฉะนั้นอย่าใส่ของที่มีค่าเช่นพลอไอ้อะไรนะผ้าไหมทองนะครับอย่าใส่ไปมัสยิดนะครับ
ซื้อให้แฟนเยอะๆแฟนชอบนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ซื้อให้แฟนใส่โอ้โหแฟนรักน่าดูเลยแล้วขอคนที่สองก็ให้ด้วยนะ ถามว่าเสื้ออะไรนะเรือที่อะไรนะ
เสื้อที่
เสื้อที่สวมใส่ของ
สวมใส่ มุสลิมะ
มุสลิมะมีข้อจำกัดว่าต้องใส่เฉพาะ เสื้อที่เป็นแขนยาวเท่านั้นหรือไม่
ใช่
แล้วเสื้อที่ยาวคลุมข้อศอกแต่ไม่
ข้อมือ
คลุมข้อมือได้หรือไม่ คือปิดให้มิดชิด นี่เป็นดีไซเนอร์จากข้างบน ดีไซเนอร์จากข้างบนนะครับส่งลงมาบอกว่าแต่งการให้มิดชิด อย่าเปิดนะครับนอกจากใบหน้าและฝ่ามือเท่านั้น พวกเราเก่งอยู่แล้ววิธีที่จะปิดให้มิดชิดแม้ต้องถามข้างบนทำไม มันอันเลมอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วนะครับแต่งให้มิดชิดก็แล้วกันอย่าให้มือมันโผล่มาเท่านั้น นะครับแล้วก็นมาซใช้ได้แล้วนะครับ ถามว่า เมื่อเข้าสู่โลกอาคิเราะห์ สมมุติว่าได้เข้าสวรรค์สมมุติว่าได้เข้าสวรรค์แล้วเรามีภรรยามากกว่าหนึ่งคนจะได้อยู่กับภรรยาเหล่านั้นทั้งหมดเลยหรือไม่อยากอยู่ทั้งหมดหรือ ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะภรรยาเนี่ยเขาอัลลอฮ์วันนี้ผู้ชายเลือกผู้หญิง จะเลือกใครใครใครอยู่ที่ผู้ชายสเปคผู้ชายกำหนดเอง แต่พอไปในวันนั้นอัลลอฮ์ให้อำนาจผู้หญิงเลือกสเปคผู้ชาย ฉะนั้นผู้ชายคนใดนะครับที่ภรรยาคนเก่าของเขานี่นะจะเลือกเป็นสามีได้อีกครั้งหนึ่งมีอยู่ข้อเดียวถ้าบริการดูแลเธอเอาใจใส่เธออย่างดีมารยาทดีไม่ตบไม่ตีไม่ตะคอกไม่เตะไม่ลงศอกไม่ลงเข่า นางก็จะเลือกสามีคนเก่ามาเป็นคู่ใหม่อีกครั้งหนึ่งและผู้ชายจะเสียใจนะครับ
หลายคนยิ้มนะเดี๋ยวทีใครทีมันทีใครทีมัน
โอเคครับ
นะครับมีคำถามนะครับ อาจารย์
ครับ ดังนั้นคำถามที่บอกว่าใส่เสื้อที่มีโลโก้เป็นสุนัขและเข้ามัสยิดนะครับเมื่อละหมาดเนี่ย ถือว่าบาปหรือเปล่านะครับอัลเลาะห์ไม่รับการละหมาดแล้วที่อาจารย์มุสฟาเนี่ยครับได้ตอบมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องการแต่งกายติดตามมาก็คือว่าผู้ชายมุสลิมทำไมต้องใส่สโรงด้วยนะครับการใส่สโรงไม่ได้เป็นข้อบังคับนะครับมันเป็นเครื่องแต่งกายทางวัฒนธรรมนะครับพม่าไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับก็นุ่งสโรงเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาตินะครับคนมาลายูนะครับทางใต้เขาก็นุ่งสโรงเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติไม่มีข้อบังคับนะครับส่วนผู้ชายมุสลิมจะต้องใส่หมวกเพราะอะไรและแต่ละประเทศทำไมถึงไม่เหมือนกันมีรูปแบบที่เป็นสากลหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการแต่งกายทางวัฒนธรรมนะครับอินโดนีเซียเขาก็จะใส่หมวกที่เรียกว่าซองเกาะซึ่งเป็นหมวกหนีบนะครับคนอินเดียคนอาหรับก็อาจจะใส่หมวกที่เรียกว่าหมวกกระเปียะลักษณะคล้ายๆกับที่อาจารย์มุสตาฟาใส่นะครับประเทศในแอฟริกานะครับคนดำๆที่เป็นมุสลิมเขาก็จะมีหมวกที่มีสีสันของเขาซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเครื่องแต่งกายทางวัฒนธรรมดังนั้นจึงมีความหลากหลายแต่การมีความหลากหลายนี่ก็ดีอย่างนึงนะครับมันเป็นเหมือนกับดอกไม้ต่างสีมาลีต่างพันธุ์ซึ่งทำให้มันมีความสวยงามนะครับแล้วก็เป็นคำตอบมีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับว่ายาธาตุน้ำแดงมีส่วนผสมยาว่าผสมแอลกอฮอล์ถามว่าอิสลามทานยาขนาดนี้ได้หรือไม่หมายถึงว่ามุสลิมจะทานยาขนาดนี้ได้หรือไม่ คำตอบก็คือถ้าหากว่าสุขภาพของเรานะครับจำเป็นต้องใช้ยารักษา นะครับถ้าจำเป็นจะต้องรักษาสุขภาพร่างกายต้องรักษาชีวิตไว้นะครับยานั้นก็จำเป็น หมูเนี่ยนะครับถ้าหากว่าไม่มีอะไรจะกินเลยเราก็ต้องกินเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้นะครับถึงแม้ว่าหมูจะเป็นที่ต้องห้ามแต่ว่าชีวิตนั้นเป็นของพระผู้เป็นเจ้ามีความสำคัญกว่าเราก็ต้องรักษาชีวิตนะครับหลักการอิสลามก็กำหนดว่าถ้าหากไม่มีจะกินเลยแล้วมีหมูอยู่อย่างเดียวนะครับเพื่อเอาชีวิตรอดก็จำเป็นต้องกิน ส่วนเรื่องของยาธาตุน้ำแดงนะครับยาน้ำส่วนใหญ่นะครับมันเป็น ยาที่จะมีแอลกอฮอล์ผสมเพราะว่าสารเคมีที่เป็นเนื้อยาเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะประสานด้วยน้ำได้เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้แอลกอฮอล์อ่อนๆเพื่อที่จะเป็นตัวประสานให้เนื้อยาเข้ากันเพื่อจะทำปฏิกิริยาในการรักษาเพราะฉะนั้นยาน้ำส่วนใหญ่นะครับก็จะมีแอลกอฮอล์ อ่อนๆส่วนผสมอยู่แต่สิ่งที่อิสลามห้ามเนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดความมึนเมาซึ่งคัมภีร์กุรอานกล่าวเอาไว้ชัดเจนว่าคอมอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดอาการมึนเมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นที่ต้องห้าม ถ้าหากว่าไม่ได้เป็นกินแล้วไม่ได้เกิดอาการมึนเมาแต่เพื่อเป็นการรักษาโรคนะครับถ้าหากว่าไม่มียาอย่างอื่นที่ดีกว่านี้เราก็สามารถที่จะกินได้นะครับอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่ให้ความ สะดวกสบายในการใช้ชีวิตกับมนุษย์นะครับแต่ว่ามันก็ต้องดูเงื่อนไขว่ามีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนหลายคนนะครับเข้าใจว่าแอลกอฮอล์เนี่ย นะครับเป็นเหล้าแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่นาจิสจนถึงกับบางที่เนี่ยนะครับไปขูดเอาไอ้ชะแลกที่ทา ขอบประตูหน้าต่างบ้านหรือขอบประตูหน้าต่างมัสยิดนะครับเพราะเข้าใจว่าแอลกอฮอล์เนี่ย มันทำให้เกิดอาการมึนเมา ครับเมื่อเกิดอาการมึนเมามันเป็นของต้องห้ามนะของต้องห้ามก็เลยกลายเป็นของสกปรก นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเอาชะแลกมาทาขอบประตูขอบหน้าต่างชะแลกเนี่ยมันประกอบไปด้วยแอลกอฮอล์หนึ่งอย่างนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขี้ครั่งชะแลกมันทำจากขี้ครั่งนะครับเข้าใจว่าเป็นขี้ก็ของนายิสของสกปรกก็เลยขูดออกกันหมดเลยนะครับซึ่งความจริงแล้วแอลกอฮอล์เนี่ยมันมี2แบบนะครับก็คือแบบหนึ่งที่สามารถที่จะใช้กินได้อีกแบบหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้กินได้นะครับกินเข้าไปก็ตาย แบบที่กินเข้าไปตายเนี่ยไม่ทันได้เมาครับมันตายก่อนอันนั้นก็เป็นที่ต้องห้ามโดย อัตโนมัติละนะครับส่วนสิ่งที่มึนเมานะครับแอลกอฮอล์อีกแบบหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นแอลกอฮอล์นะครับยาเม็ดเนี่ยถ้ากินเข้าไป นะครับเช่นยาบ้าเนี่ยกินเข้าไปแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่งมึนเมาเนี่ยมันก็เป็นที่ต้องห้ามเพราะว่ามันไปครอบคลุมสติปัญญาทำให้สติปัญญาเกิดความผิดปกติขึ้นมานะครับชะรีอะห์หลักกฎหมายอิสลามเนี่ยต้องการที่จะรักษาสติปัญญาเอาไว้ นะครับวัตถุประสงค์ของกฎหมายอิสลามคือเพื่อที่รักษาสติปัญญาเอาไว้เพราะฉะนั้นยาธาตุน้ำแดงนะครับถ้าหากว่าเราจำเป็นจะต้องรักษา นะครับให้หายจากอาการเจ็บไข้เราก็กินนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำให้เกิดอาการมึนเมาเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นที่พูดคุยกันในหมู่นักวิชาการในต่างประเทศนะครับแล้วเขาก็มีข้อ วินิจฉัยออกมาว่าถ้ามันเป็นการรักษาโรคไม่ได้ทำให้เกิดอาการมึนเมาแล้วก็เป็นส่วนน้อยแล้วก็ไม่สามารถจะหายาอย่างอื่นได้ก็เป็นที่อนุมัติให้นะครับ เชิญอาจารย์สุไลมานครับมีคำถามต่อไป
คำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติ อยากถามว่าเวลาอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ แต่ยังไม่ได้ล้างเท้าไม่ได้ล้างเท้านะครับ ปวดฉี่ แล้วฉี่ น้ำยกหะดัษเสียแล้วใช่ไหม หรือว่าไม่เสีย ทำความเข้าใจอย่างนี้เนี่ยนะครับการอาบน้ำยกหะดัษเนี่ย เราถือว่ามีเงื่อนไขอยู่2อย่างนะครับคือ การอาบน้ำลักษณะนี้เป็นลักษณะที่แตกต่างจากการอาบน้ำปกติที่มีการตั้งเจตนาหรือเนียตเงื่อนไขข้อที่2คือต้องอาบน้ำให้ทั่วทุกส่วนของร่างกาย นะครับในขณะที่อาบเนี่ยจะทำอะไรก็ได้นะแต่เมื่อเสร็จแล้วครบทุกอย่างถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนบีทำตัวอย่างในเรื่องของการอาบน้ำยกหะดัษเอาไว้นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเมื่อเราเริ่มอาบน้ำถ้าปวดปัสสาวะหรืออุจจาระก็ทำการ
เข้ารับอิสลาม
ให้เรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนที่1นะครับเมื่อตั้งใจที่อาบน้ำยกหะดัษแล้วเนี่ย ก็ชำระทางวางหนักทวารเบานะครับเพื่อความสะอาดแล้วก็เริ่มต้นวิธีการเหมือนกับการอาบน้ำละหมาดปกตินะครับเริ่มตั้งแต่ล้างมือบ้วนปากจนกระทั่งถึงช่วงที่เราต้องเช็ดศีรษะในการอาบน้ำปกติเนี่ยนะครับอาบน้ำละหมาดปกติเนี่ยก็ให้เราเอาน้ำรด
ผมให้
ศีรษะนะครับแล้วก็ให้สุนัตให้ทำทางด้านขวาก่อนและทางด้านซ้ายเมื่อทั่ว นะครับหรือว่าคิดว่าทั่วร่างกายแล้วเราก็ล้างเท้าทีนี้ในขณะที่เราอาบอยู่เกิดปวดฉี่ ก็ฉี่ซะอย่าไปอั้น นะครับเมื่อเสร็จแล้วท่านก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำยกหะดัษให้เรียบร้อยเพราะนั้น เอาตอนเสร็จหมายความว่าอาบจนกระทั่งเสร็จ นะครับก็ถือว่า ในช่วงที่เกิดในระหว่างการจะมี เข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ไม่ถือว่าเสียนะครับ อีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะครับกับ การเข้ารับอิสลาม ถ้ายังไม่ได้ประกาศรับอิสลาม แต่เราอาบน้ำละหมาดเป็น
ถ้าเรากินข้าว
ละหมาดเป็น
วาญิบ
แล้วจะผิดหลักศาสนาหรือไม่
หลังจากการมีเพศสัมพันธ์เป็นบาปหรือไม่
ทำทุกอย่างที่ชาวมุสลิมทำปฏิบัติแล้วก็ไม่ได้ตั้งภาคีกับอัลลอฮ์นะครับอันนี้เนี่ยข้อแนะนำที่อยากจะแนะนำที่สุดเมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับ
ผมไม่รู้ก่อนอาบน้ำ
เราเองเนี่ยทำได้ทุกอย่างแล้วนะเหมือนกับว่าเวลาที่เรา
นะทำให้น้ำกินข้าวก่อน ยิมะแล้ว
ทำงาน
แล้วก่อนอาบน้ำ
เสร็จแล้วพอถึงเวลาจะไปเบิก
กินข้าวกิน ไม่บาป
ค่าแรงงานของเราจากการทำงานเนี่ย เราไม่ต้นสังกัดเขาไม่ให้ เพราะว่าคนละสังกัดกันเพราะฉะนั้นเมื่อ พร้อมเราศึกษาเราเข้าใจแล้วนะครับมีเหตุผลอะไรที่เราจะเรียนแล้วปฏิบัติทำทุกอย่างเหมือนมุสลิมนะครับแต่เราเอง ไม่ได้ทำด้วยใจศรัทธาเพราะฉะนั้นผลบุญที่เกิดขึ้นก็ไม่เกิด แต่ถามว่าการเรียนรู้ได้ไหมนะครับเรียนรู้เพื่อที่จะศึกษาเนี่ยทำได้ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นมุสลิมแล้วเราทำทุกอย่างตามขั้นตอนที่ได้นอกจากเราได้ปฏิบัติหน้าที่เราแล้วเรายังได้รับผลบุญด้วยนะครับตอนนี้เหมือนกับทำได้แต่ว่าสิ่งที่เราควรจะได้เราไม่ได้ก็คือขาดทุนในส่วนตรงนั้นนั่นเอง